มาดูในเกม 2 ว่าทับบี้จะเอาคืนได้หรือเปล่า
จะแก้เกมยังไงนะครับผมนะในรูปทรงของเกมตอนนี้นะครับระดับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันดีกว่าครับ
นะครับผม ครับผม ครับ
มาแล้วครับผมสำหรับ เกมที่ 2 ระหว่างทับบี้และ Without Pattern ครับผมทับบี้เนี่ยโยกมาอยู่ในฝั่งสีน้ำเงิน Without Pattern อยู่ในฝั่งสีแดงครับ
นะครับทับบี้นะครับแบนเดดพูล ไปนะครับผมนะ
You've reached 1-800-DEADPOOL.
มิสการแบนด็อกเตอร์สเต็งนะฮะ
โอ้โหด็อกเตอร์สเตรนครับผมสตีเฟนสเตรนถูกแบนไป
You have interrupted my study.
ครับ แล้วก็ทางด้านของเดดพูลก็โดนเหมือนกันครับ
ถ้าได้ดูเกมที่แล้วด็อกเตอร์สเต็งเป็นของแสลงของธานอสจริงนะ
ครับ
คือธานอสมาต่อยแล้วย้อนเวลาด็อกเตอร์สเต็งย้อนกลับมาอีกรอบนึง
ดึงกลับมาอีกครับ
ดึงไปดึงมาเนาะ
ดึงไปดึงมานะเป็นโหเรียกว่าแพรวๆมากทั้งสองตัวละคร
มันใช้งานได้หลากหลายนะด็อกเตอร์สเต็งนะแบนเดอะฮักครับผมโอ้โห
เอาวะ ทางฝั่งของ ยังยิ้มได้อยู่ซีเล็กนะครับ
ยังยิ้มอยู่นะเล็กนะ Ancient One นะครับพีอาร์แพทเทิร์นก็ แบนไปนะครับผม
Ancient One โอ้โหเรียกว่าติดอาจารย์โดนทั้งคู่ครับและทับบี้เนี่ยเลือกที่จะแบนทางด้านของฮักเอง
แล้วครับแล้ว20 บาทนะครับหยิบทานอสนะครับผม
ธานอสเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน key man สำคัญโอ้โห
KO นะฮะ
KO Black Knight มาแบบนี้นี่มีแววว่าน่าจะต้องเห็นอีโบนี่มาเอาตามมาหรือเปล่าครับ
แบล็กไนท์จ้า
การมี Black Knight มาแล้วครับเนี่
Don't expect any these and thous.
ย ทางฝั่งเอิร์ธหับครับยังคิดในด้านของ
Don't expect any these and thous.
pick อยู่ครับ แน่นอนว่าเดนวิทแมนหรือแบล็กไนท์นะครับออกมาแล้วแล้วเป็นแกมบิดกับแบล็กไนท์ครับ
Bonjour, mon ami. Ça va?
โหเลือก carry มิสกันกดเป็นแกมบิดออกมาให้ก่อนเลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนท้ายเนี่ยใครจะเล่นตัวไหนนะฮะแต่แคมบิดนี่ก็ป่าได้นะมิสกาจะเล่นแคมบิดก็ได้นะครับผม
Ça va?
ดับเบิลพีครับกำลังจะเลือกทางด้านของแอนแมนแล้วเอาละครับ
แอนแมนนะครับผมแล้วอีโมนี่มานะครับเอาไปเลยครับผม
ตัดทางด้านของอีโบนี่มาทันทีครับ
ไม่รู้ว่าจะตัด combo หรือว่าเขาจะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับนะเพื่อ การ
You have need of my advice.
กักไปด้วยในตัวนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็ที่ขายจริงคือเดอะติงนะครับที่เอามาเล่นกับอีโมนี่มาได้นะครับผม
ใช่ครับและเป็นแชมปี้กับเอิร์ธหับครับที่กำลังจะเลือก pick ที่3และ4ต่อไปครับ
ใช่ครับผม แต่อีโมนี่มาก็สิงพ่อท่านก็สนุกนะ สิงเจ้านายตัวเองไปเลย
ใช่ครับ
สิงคุณพ่อนะครับผม
โอ้แชมปี้
แล้วแชมปี้ยังยืนยันสกาเลตวิทเหมือนเดิมนะฮะ
โอ้โห สกาเลตวิทกับคาวออฟซิเดียนครับผมหรือเดอะแบ็กเดอะวาร์ปครับ
เอิร์ธฮับนะครับ หยิบคาร์ออสเดียนมานะครับแล้วมาเฟอร์บอยเป็น
โอ้
ยอนดูนะฮะ
ยอนดูครับมาพบอยเลือกยอนดูทันทีครับ ถ้าเป็นอีก หนึ่งตัวเก่งของเขาครับ
Can anyone tell me why people love these dang games so much?
โอ้โหยอนดูดอนต้าครับมาครับและซีเล็กกำลังจะเลือกเป็นคนสุดท้ายครับ โอ้แล้วกดไปที่ทางด้านของเดอะติงหรือเปล่าครับเนี่ย มีการ holding อยู่เป็นกัปตันอเมริกาของซีเล็กครับ
Reporting for duty.
และเจ้านายครับตอนนี้ครับโอ้โหกดไปที่ทางด้านของ Proxima Midnight ครับ <laughs> เรียกว่า นี่แมตช์นี้นี่ Children of Thanos จะมากันหมดเลยเหรอฮะขาดแค่ท่านนายพลคนเดียวครับ
ผมว่าถ้ากดพ็อกซิมามาจริงเนี่ยมิสการจะเล่นนะ
โอ้โห
แล้วก็แกมบิดเนี่ยก็ไปยืนเป็น carry ปกตินะครับผม
ใช่ครับ โอ้ Proxima Midnight จะมาจริงเหรอครับเนี่ยเป็นทางด้านไม่น่าจะมานะครับ
เอาไม่มา เป็นเจ้าสตาร์โหลดนะ
เอามามันจะอินดี้เกินไปไปชมการแข่งขันกันดี
นึกว่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
Attention.
กว่าครับผมกับ MarvelSuperWar ทัวร์นาเมนต์ซอฟบาร์ครับผมระหว่างทับบี้และ Without Pattern
ครับผมนะ
Heroes attack.
ในแมตช์ที่2นะซึ่งเกมแรกเนี่ยเป็นของ Without Pattern นะครับต้องมาดูว่าทับบี้จะตีแตกได้หรือเปล่านะครับผมนะ
ใช่ครับ
KO รู้สึกจะเล่นม้านะครับมาสำรวจป่านะฮะ
เอาฮะ
Retreat.
20 บาทเจอม้าในพุ่มหญ้านะต้องไล่ม้าออกไปก่อน
โอ้
โอ้
ดูเหมือน Black Knight เองเนี่ยโอ้โห
แล้วเจ้านายยิงมาฟูบอย
มาฟบอลก็รับไปหนักเหมือนกันครับรีบแตะทางด้านของเฮลแพดทันทีตอนนี้มีการเวทป่ากันแล้วครับในเกมที่2ครับจากเกมแรกที่เกรงใจเรื่องของป่ากันซีเล็กกับดับเบิลพีอยู่ใน
ใช่ครับผม
jungle ของทางฝั่งเวทแพทเทิร์นแพทเทิร์นก็มา
ใช่ครับ
จัดการกอริลล่าไปเหมือนกันครับโอ้โหแล้วเอิร์ธหับเป็นคาวออฟซิเดียนครับชุดนี่อเวนเจอร์อินฟินิตี้วอร์ด้วยครับ
ใช่ชุดนิเท่นะฮะ
ออฟซิเดียนนี้เราก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆเหมือนกันนะครับ เป็นเรียกว่า roaming support ที่ถึกหนาแล้วก็
Protect ally turret.
CC แน่นครับเป็น CC machine เลยนะตัวนี้
ใช่ครับผม
ทางฝั่งของนีโม่เล่นเป็นด้านอีโบนี่มาครับผม
ขันออฟซิเดียนก็มีทั้งสโลทั้งดึงกาแล้วโดนอย่างนี้ KO นะครับ
โอ้โห ด้านบน ด้านบนด้านบนอุทานอสดูจะหมัดหนักครับ
โอ้ม้าเจอคนเลี้ยงม้าเข้าไปนะ โอ้โหหมัดต่อยเข้าไป
แล้วแบล็กไนท์ครับใช้ Night Charge ไปได้2ทีครับ อย่างนี้จะโดนอัดไปอีก1ทีสวนคืนครับมาเฟอร์บอยครับ ควบคุมยาก้าแอโร่อยู่ที่เลนล่างแล้ว
แล้วเลนล่าเป็นอะไรที่อยู่สุขไม่ได้นะว่ายากายโลนี่คือต้องหลบตลอดเวลานะ
Attention! Protect ally turret.
ดับเบิลพีที่เล่นเป็นทางด้านของแอนท์แมนโรมมิ่งครับก็น่า
Enemy hero missing. Attention!
ใช่อ่ะ
สนใจครับ support roaming อย่างแอนท์แมนเนี่ยมี CC เยอะเหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
นีโม่ครับ หรืออีโบนี่มานะครับ
ก็เป็น combo หลักก็เลยนะคือแอนไซเข้าไปแล้วก็ขยายร่างยักษ์แล้วก็กระทืบนะครับผมนะทำให้
อุ้ย โอ้มันนี่โดนไหลไปทางฝั่ง
Protect ally turret.
KO ครับ KO รีบแตกก่อนเลยครับ
ใช่ครับผม เอาละครับมาเฟอร์บอย
ต้อง ไม่ผีผลาครับตอนนี้20 บาทโดนสแปมมาแล้ว KO โอ้โหรีบ Night Charge เข้ามา3ทีเลยครับ
ใช่ครับผม
จังหวะนี้ครับ
เอาละครับ
ตรงกลางครับแชมปี้ครับ
Attention!
ก็ปะทะกับนีโม่ อยู่ครับ
Protect ally turret.
ซึ่งอีโบนี่มาเองเนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage เวทรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ถูกจัดอยู่ใน role support นะ
ซึ่งก็ skill หนึ่งเขา heal ได้ไงสำหรับอีตัวอีโมนี่มาวคือถ้าโดน2จังหวะเนี่ยคือจะ
ใช่ครับ
heal ให้เพื่อนที่อยู่ที่เลือดน้อยสุดนะฮะแต่คนไม่เอากันหรอกก็เล่นเป็นเวทส่วนมากฮะ
โอ้ ใช่ครับอาจเป็นเวทมาเลยครับ
อาจเป็นเวทแล้วไปสิงร่างเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนมันแรงกว่าเดิมนะฮะ
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วตอนนี้ KO มาเจอ20 บาทต่อยไปอย่างนี้นะ
โอ้โหแลกหมัดแล้วงัดขึ้นมาจังหวะนี้ครับ
โอ้โหม้าลอย เอาเราพุ่งเข้าไปหาเลยฮะ แทงไป
Night Charge ครับ Night Charge มาจังหวะนี้ KO ครับดูครับ พยายามจะเก็บทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ครับทับบี้20 บาทเองก็มาเคลียร์เหมือนกันครับดันออกครับ
แทงเข้าไป1 ที2 ที3 ทีนะ
โอ้ดู20 บาทไม่ค่อยกลัวแบล็กไนท์เท่าไหร่อะ แบล็กไนท์เองก็พยายามที่จะมาเหมือนกับเรียกว่ามาเย้าแย่นะ
ใช่ครับผม มาเก็บคีปเก็บอะไรให้เรียบร้อย
มาแลกกันครับ ทางฝั่งของเลนล่างครับมาพบอยกับดับเบิลพีนี่ดูเล่นรัดกุมขึ้นมากเลยครับ แต่ก็โดนทางด้านของ damage จาก ยานมิลาโน่ไปนิดหน่อยครับ โหแต่ดูการกวัดแกว่งทางด้านของยาก้าแอโร่ของมาพบอยครับ
แม่นยำนะครับผม
นี่ครับเหมือนเขาจะแลกคลิปครับแล้วตรงนี้มาแล้วครับผมอเวนเจอร์แวนการ์ดโอ้โหเป็น
โอ้แล้วมาฟบอยขึ้นมาพร้อมกับอีมันได้มาโอ้โห
first KO ของอีโบนี่มาครับโอ้โห combo กับทางด้านของซีเล็กครับ
นั่นล่ะ
โอ้โหอเวนเจอร์แวนการ์ดครับสวยงามจริงๆแล้วเป็นทางด้านของ
คือ อเวนเจอร์บันการ์ดแล้วลงมาอีมันนี่มาสะกดจิตต่อไมค์คอนโทรลทำอะไรไม่ได้เลยฮะ
มาครับ โอ้โห ระเบิด Darkness Blast อีกครับโอ้โหเรียกว่า
เรียกได้ว่าโยนโทรศัพท์เลยดีกว่านะฮะ
จังหวะเมื่อกี้นี่เป็นจังหวะเรียกว่าจับตายของทางซีเล็กเลยครับ
เอาละ combo สุดโกงมาแล้วนะอีมันนี่มากับกัปตันอเมริกาครับผม
เรียกว่าการันตี takedown แน่นอนนะครับเพราะว่า
คือลงมาโดนสะกดจิตคือเป็นอะไรที่
โอ้ตรงนี้มารวมตรงกลางแชมปี้บีบโดนนีโม
โหดเหี้ยมแล้วรวมหนีบเข้าไปแล้วตรงกลางนี่พ่อโอ้ย
โอ้ ยไม่ไหวครับจะเข้าร่างแต่ไม่ทันครับโอ้โหแวนด้าแรงมากครับ
แลกไปเลยนะ แลกกัน 1-1 แล้วครับผม
โอ้โหเสมอกัน 1-1 นาทีที่ 4 ครับ โอ้สกาเลตวิท damage แรงมากของแชมปี้ครับ
แล้วโดนหนีบนะครับเสียงกล้องในหูนะฮะแล้วเอิร์ธฮับโยนเข้ามาอย่างนี้ที่สะบัดต้องถอยไปก่อนนะฮะ
แล้วเทปบาร์ หูดับเบิลพีแลกชีวิตเลยไหมครับเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้แล้วซีเล็กครับผมเหมือนจะได้เสือดำหรือเปล่าเป็น
แล้วไปเหมือนกันฮะ แอนแมนนะครับผม
KO ของทางมาเฟอร์บอยเก็บคันออฟซิเดียนไปได้ครับโอ้โห
ใช่ครับ แล้วได้จริงๆฮะซีเล็กเสือดำนะครับ
เข้าไปใช้หมัด one-two ครับผมอัดเข้าไปที่ทางด้านของ เทพบาสครับแล้วเก็บไปได้ครับสำหรับซีเล็กครับตอนนี้เสมอกัน 2-2 ครับ โอ้ Star and Stripe จังหวะเมื่อกี้นี่ซีเล็กนี่ถือว่าจังหวะตรงครับ ใช้ทางด้านของหมัด one-two ซัดเข้าไปที่เทพบาสได้มาด้วยแล้วมาร์บอยเนี่ยยังถือว่า
ใช่ครับผม
ช่วยทีมไว้ได้เยอะมากครับ
เสมอกัน 2-2 แล้วฮะแลกกันดูเดือดเหลือเกินนะครับ
หูแลกกันมันมากครับและแชมปี้เนี่ยผมบอกเลยเขาน่าจะเป็นสกาเลตวิทอันดับต้นๆของไทยครับตอนนี้ครับ
ใช่เป็น mage ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนจับนะสำหรับตัวเนี้ยนะครับ
ผม ใช่ครับ แล้วลงมาเตะหนีบจังหวะนี้โดน
แต่ว่าแรงมาแล้วเอากันเลยไปเลยฮะแต่แชมปี้ต้องถอยไปก่อนครับ
อุลแชมปี้ โดนเวนเจอร์แวนการ์ดเมื่อกี้ล็อกหัวเลยนะ
teleport ไปเลยฮะ โอ้โห ใช่ครับ
ซีเล็กล็อกหัวทางด้านของแชมปี้เลยครับเมื่อกี้
น่าจะเป็นปัญหานะครับเก็บตัวปัญหาไปก่อนนะฮะแต่ว่าไม่ได้นะครับผมแล้วตอนนี้มาฟบอยจะมาเอา tower โดนเจ้านาย stun ไปนิดนึงนะฮะ
อูดับเบิลพีดับเบิลพีโอ้โหเล่นเสี่ยงมากครับจังหวะนี้
อุแล้วเหวี่ยงเออครับ
โอ้ย แล้วเอิร์ธหับนี่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเหวี่ยงเดียว
ใช้ทางด้านของ เหวี่ยงไป2ทีครับ ulti ของอาร์นอซีเดียนครับ
มิสการจะโดนมาแย่งป่านะแชมปี้ยิงเวทเข้ามาครับ
โอ
โอ้โหเกือบดีบโดนนะฮะ
้ย เป็นซีเล็กนะ ยังได้ blue ด้วยนะเมื่อกี้นะครับแชมปี้พยายามจะ ใช้ Chaos Magic ที่จะ secure คืนแต่ว่าไม่สามารถทำได้ครับ
ใช่ครับผม
ด้านล่างมาเฟอร์บอยเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่พยายามที่จะใช้ยากาเอโร่เข้ามาจังหวะนี้แล้วอเวนเจอร์แวนการ์ดโอ้โหมาอีกแล้วครับผม combo
แล้ว ไปแล้วฮะโอ้ อีโมนี่มาได้ไปนะ
มาแคปมาแคปโอ้โหแคปมาแคปมา
โอ้
โอ้โห
พวกมาตั้งแต่อนุสาวรีย์ โอ้โหจะมาถึงบางเขนนะฮะ
เป็น combo ที่ make sure สำหรับทางด้านของทับบี้เลยครับ
โอ้ ใช่ครับ คือ Avenger Vanguard ลงมาปุ๊บนะครับมันต้องมีศพอ่ะ
ใช่ครับคือ Avenger Vanguard เนี่ยเป็นท่าการันตีอยู่แล้วนะครับ
ต้องมีคน เป็นอะไรสักคนหนึ่ง
และการเอาทางด้านของมาวเข้ามาการันตีเพิ่มเนี่ย
ใช่อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยาวอยู่เหมือนกันดับเบิลพีครับผม เข้ามาปะทะตรงนี้แล้ว Avenger Vanguard ดันไปจังหวะนี้แล้วหนีบโอ้เป็นจังหวะหนีบส่วนที่สวยครับแต่ว่าเอิร์ธหับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับโดนยาก้าแอโร่ทะลุพุ่งผ่านตัวไป
อีกแล้วครับผมแล้วหนีบเข้ามานะไม่โดนฮะ โอ้
KO ต้องรีบ
ต้องถอยไปก่อนนะฮะ
ควบหมาออกมาก่อนครับ
ถ้าแชมปี้ยังอยู่นะครับผม
โอ้โห
ตรงนี้มี 4คนเลยนะ
สี่คนของทับบี้เข้ามาตรงนี้ครับกัปตันอเมริกามีหน้าของอีบนี่มาครับ
ใช่ครับ แล้ว KO ต้องยังไงครับเอายังไงดีอาซีเล็กอยู่ใกล้ๆนะครับผม
ดับเบิลพี ได้ tower แล้วด้วยครับผม KO กำลังจะหลังท้ายตอนนี้โดนลุมอยู่ดับเบิลพีขยายล่างเหยียบมา knock up 2ทีแล้วเป็น KO ของทางดับเบิลพีเจ้านายมาด้านหลังยิงมาฟบอยมาฟบอยไม่รอด
เรียบร้อยครับผม KO
Avenger Vanguard ดักมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยหล่นไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห
โอ้โห
แลกกันแบบสุดมันเลยครับผม
6-4นะฮะ
มาเอาเก็บทางด้านของสตาร์ลอดไปครับ โอ้โห เรียกว่า20 บาทครับ จะเข้ามาเวทแต่ว่าใช้ทางด้านของ Time Stone ดึงตัวเองกลับไปก่อนครับ
ใช่ครับผม
โอ้งานนี้ไม่ง่ายนะครับ ของทั้งสองทีมครับเล่นกันเรียกว่า สูสีมากครับ จังหวะแก๊งในเกมนี้ของทับบี้นี่ ถือว่า
เรียกว่ามันตึงขึ้นเพราะอีโมนี่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลงตัวนะครับ ใช่ฮะ
คือจังหวะเข้าของซีเล็กเนี่ยมันจะต้องมีคนเป็นอะไรสักคนหนึ่งอะเพราะว่าอีโมนี่มาที่เข้าไป mind control ให้นะฮะ
ใช่ครับ20 บาทครับตอนนี้ได้เกมมา2 เม็ดแล้วครับ ใช้เป็น power กับทางด้านของ Time Stone ครับ
อุยแล้วเข้าไปเจอนะครับแอนแมนดับเบิลพี
โอ้โหเจ้านาย
กระทืบหนึ่งทีเจ้านายจะจับจะเหยียบ
จะเหยียบแล้วโอ้ยแล้วลอยด้วยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกจับสตาร์ลอดค่อนข้างยากครับตอนนี้ซีเล็กครับ
ครับซีเล็กมาเอาเซอร์เทอร์เลยครับไม่รอช้านะครับผม
โอ้โหเรียกว่าสั่งการเลยครับผมให้ control ทางด้านของเซอร์เทอร์ไว้เลยครับดับเบิลพีเปิดทางด้านของแอนสวอมดักหน้าไว้อยู่เอิร์ธหับพยายามจะ grappling hook เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นเซอร์เทอร์อย่างเร็วของทางฝั่งทับบี้ครับซีเล็กได้ทางด้านของมงกุฎเซอร์เทอร์มาแล้ว KO โดนไล่มาจังหวะนี้20 บาทดึงตัวเองกลับด้วย Time Stone ตรงกลางมีทางด้านของแคออนเมจิกดีบอยู่
เรียบร้อยครับผมแล้วยังไงดีเจ้านายเจ็บหนักเหลือเกินต้องถอยไปก่อนนะเจ้านาย
แล้วโอ้โห ได้ tower เหยียบมาตรงนี้โอ้โหแบนติดรองเท้าไปหนึ่งคน
เอา แชมปี้โดนอย่างนี้นะ KO ต้องถอยไปตามนะครับผม
แล้วปีล่วงตามมาติดๆครับ โอ้โหเป็น double KO ของธานอสครับ
ใช่ครับผม โอ้โหแล้วกลายเป็นตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้ว
และขึ้นบ้านทางด้านของวิแพทเทิร์นมาแล้วครับผม
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วตอนนี้เดิน
โอ้ตอนนี้ดันอย่างเดียวเลยฮะทับบี้
ขึ้นมาเหยียบทางด้านโอ้โหแล้วเอา KO ออกจากสนามเลยครับ
โอ้โห ทับบี้ในเกมนี้มาเอาเลยฮะมิสการต้องออกมาจัดการเซอร์เทอร์ก่อนนะฮะ
โอ้โห ง้างดาบมาครับ อุ้ยเหมือนแกมบิดจะออกมาแล้วโดน
แล้วยังไงดีโอ้ย
โอ้โห เป็นทางด้านของแกมบิดหล่นไปครับจังหวะนี้ครับอีโบนี่มาของนีโมต้องรีบออกจากฐานอย่างไวครับ
ใช่ครับแล้วก็จัดการเคลียร์แอนด์แมนกับซีเล็กไปด้วยนะครับตามอเมริกานะครับผม
โอ้โห คือต้องบอกว่า เหมือนจะเร่งเกมพอสมควรนะครับเขาต้องการที่จะจบเลยแต่ว่า ก็
คือทางฝั่ง
เสี่ยงครับ
20 บาทเนี่ยเล่นฐานนอนเก่งพอสมควรเลยนะอย่าให้อยู่ในมือเขานะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้มีเป็นปัญหาของวีอาร์แพทเทิร์นแล้วฮะ
และการเลือกใช้ทางด้านของมณีของเขานี่ก็ เป็นเขียว ม่วงนะ เม็ดสุดท้ายนี่คาดว่าน่าจะตบสีฟ้ามานะครับเป็น Space นะครับ เพราะเขาเห็นเขาใช้อยู่บ่อยๆเหมือนกันสำหรับ Space Stone นะครับ โอ้โหกัปตันอเมริกาของซีเล็กตอนนี้นี่ ถือว่า
อย่างว่านะครับประมาทไม่ได้ทั้งสองทีมนะครับ
assist เยอะสุดนะครับ assist 9นะครับมี
โอ้โห
เรียกว่ามีส่วนร่วมกับ fight เนี่ยเยอะที่สุดในเกมตอนนี้แล้วพีหูหลุดเข้ามาเช็คพุ่มแต่ว่าโดนแจกไพ่ไปเหมือนกันครับเจ็บเหมือนกันครับ
แล้ว โอ้โหแล้ว เจ็บหนักเลยแล้วเสิงซีเล็กแล้วโอ้โหนะครับเวลาเสิงปุ๊บ
โอ้โห หน้าสั่นเลยครับ
รอบตัวเขาคือมันสามารถทำ damage ได้หมดเลย ครับซีเล็กพุ่งเข้ามาในป่านะครับเจอสกายวิทนะครับแต่ว่ายังไม่ทำอะไรครับจะเอา creep ก่อนนะครับผมแล้วเจ้านายกำลังโดนโอ้โหเอาเจ้ามันกลางเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับผม
โอ้
เจ้านายเนี่ยไปเลยฮะสตาร์ลอด
เป็นอเวนเจอร์แวนการ์ดที่ชี้วัดมากนะครับ ทุกเม็ดทุกดอกนี่
เมื่อกี้คือกำลังจะวิ่งกลับบ้านไงทางผ่านพอดี
ทางผ่านก็โดนแล้วตอนที่ tower ตรงหน้าบ้านเนี่ย มียืนรอกันอยู่เพียบ20 บาทเข้าไปจะแจกหมัดสักหนึ่งหมัดแล้วย้อนกลับไปครับ
ใช่ครับ
บี tower ครับทับบี้เข้าไปอยู่ข้างในขยายล่างเลยครับผมระเบิดพีชีพของทีมครับนี่ครับดับเบิลพีครับเจ้าของฉายาระเบิดพีชีพครับโอ้โห
แล้ว tower เรียบร้อยครับผมนะแต่ว่าดับเบิลพี โอ้ โห
เข้าไปพีชีพเพื่อให้ทีมเนี่ยกดดัน tower สำเร็จครับ
ใช่ครับผม
object เป็นสิ่งสำคัญมากครับตอนนี้
คืออย่างน้อยชีวิตต้องได้อะไรสักอย่างคืนมานะฮะ
โอ้โห
เอาละครับ
ถือว่าเป็นการบีบเอาได้ดีมากครับ
เอาครับ20 บาทนะครับย้อนเวลากลับไป เอามานีมาแล้วฮะ น่าจะเป็นสเปซอย่างที่คุณว่านะครับผมนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เลือกเรียบร้อยแล้ว
Space จริงๆครับเพราะว่ามีอุกกาบาตตกลงมานะเป็นการผสมกันของ Space กับทางด้านของ Power นะ ซีเล็กครับ ดูดีๆเขาจะสแปมโล่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้ทางด้านของเกราะครับ พยายามจะ hook มาครับเอิร์ธแท็บ
เอาละครับซีเล็ก
โอ้เจ้านายต้องหนีตายจังหวะนี้เกือบไปเหมือนกันครับอ้าว
โดนเจ้านายเรียบร้อยครับผมแล้ว คาราเซียโดน อเวนเจอร์แวนการ์ดเข้ามาแล้วอย่างนี้ถอยไม่ได้จริงๆนะแล้วซีเล็กเข้าไปจะเอาโอ้โห
ป่าโล เอิร์ธหับตกที่นั่งลำบากครับ
เนี่ยฮะสเปซเนี่ย
เป็น double KO ของทางธานอสครับนี่ครับมิวกระบาตกตลอดเลยครับตอนนี้ครับ
มูลบิสกันเอา tower ก่อนแล้วกันนะ
มีการตอนนี้ต้องแยกดันครับ
แต่ว่าจะหนีพ้นหรือเปล่าตอนนี้ขึ้นมา4ตัว5ตัวนะครับมาเจอกับมิสกันในป่าจริงๆด้วยฮะ
ล้อม เขาล้อมแล้ว
จะเอามาพบอยเรียบร้อยครับผมโดนผ้าใบซีเล็กเข้ามาจะเอานะมิสกันต้องถอยหรือเปล่า
โอ้โห นี่ครับมาสัมผัสร่างกายกันหน่อยครับ
สัมผัสแต่ตัวหนาเหลือเกิน
จังเกิล โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดอกนี้อเวนเจอร์แวนการ์ดปิดเลยครับทางด้านของกัปตันอเมริกาสตีฟโรเจอร์ครับ
เรียกว่าถ้าหนีไม่รอดก็ต้องหันหน้าสู้แล้วฮะ
และตอนนี้ซีเล็กเข้ามาซัดกับทางด้านของเซอร์เทอร์แห่งมุสเปลไฮม์ครับ ตามตำนานนี่มงกุฎเซอร์เทอร์จะต้องอยู่ในห้องเก็บของของโอดินครับเพื่อสร้าง Eternal Flame และตอนนี้ Eternal Flame เป็นของกัปตันอเมริกาครับ จัดการหยิบทางด้านของมงกุฎเซอร์เทอร์มาแล้วพร้อมที่จะเรียกออกมาครับโอ้โหดูครับเป็น
ใช่ครับผม ผมชอบอุกกาบาตตกมาก
Space ครับนี่เป็น combo ที่ 20 บาทเล่นอยู่บ่อยที่สุดกับธานอสบางคนไม่ใช้ Space Stone ครับ
ส่วนมากธานอส บางคนเขาจะเล่นเป็นแยกร่างนะเป็น Reality Stone นะเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับผม
ใช่ครับ จะไปเล่นเม็ดสีแดงครับแต่ผมว่าเม็ดนี้เนี่ยเป็น combo ที่รุนแรงครับเน้นแรง
เป็นเม็ด damage ด้วยแหละเน้น damage หนักๆไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ เน้นแรงไปเลยครับ
ซึ่งธานอสเนี่ยมันเล่นได้หลายแบบไงคนก็เลยทั้งแบนทั้งเลือกกันนะฮะแล้วแต่จะเล่นกันนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละเทพบาร์นะครับก็ทางฝั่งทับปี้ได้ไปนะครับผมได้ buff damage ทั้งทีไป
ตอนนี้เรียกเซอร์เทอร์มาแล้วเซอร์เทอร์เนี่ยวิ่งเส้นบนด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
วิ่ง top เลยครับ
เอาละครับ16-8นะครับ13นาทีผ่านไปนะครับการเงินห่างกันอยู่ประมาณ 5,000 6,000 นะครับผม ตอนนี้ WP ต้องแก้เกมคืนนะฮะหรือไม่ก็ต้องยอมหรือเปล่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้พิสบาทเข้าไปถึงใน tower นะครับโอ้โหแล้วออกมาเลย
และ20 บาทดับเบิลพีเข้าไปอีกแล้วครับผมเข้าไปได tower อยู่แถวหลัง
แล้วทกมิสการนะฮะ
อู้แล้ว2คนเจ็บหนัก
เดี๋ยวมี ตัว
เจ็บหนักดับเบิลพี
พีชีพจริงๆนะเรียบร้อยครับผม
อู้ เป็นการพีชีพของดับเบิลพีอีกหนึ่งครั้งครับผม โอ้โหแล้วด้านของ
โอ้
ฝั่งของมาเฟลบอยเนี่ยเก็บได้
แล้ว20 บาทถอยกลับมาก่อน
และ tower แตกหมดแล้วครับ
เนี่ยฮะพีชีพมันต้องได้นะครับผม
ทุกครั้งที่ดับเบิลพีพลีชีพเนี่ย
แล้วไปเหมือนกันนะครับโอ้โหโดนเข้าไป
และแน่นอนนะบทสัมผัสคอแล้วก็เราจะเป็นเกมตีเสมอของทางทับปี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม
ไม่น่าจะมีอะไรพลาดแล้วหรือเปล่าแล้วผม โอ้โห
เสมอกัน1-1ครับผมทับปี้ตีเสมอทางด้านวิอาแพทเทิร์นสำเร็จครับรอบนี้ครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่า สนุกสูสีครับผม20-9 14 นาที40ครับเกือบ15 นาทีครับ
ครับผม
โอ้โห เรียกว่าเป็น การต่อสู้กันที่ดุเดือดนะและทุกคนเนี่ยทำออกมาได้ลงตัว มากๆนะผมนะทางฝั่งของทับบี้และทางฝั่งของเวลเพชรเนี่ยก็ดีครับ
ใช่ครับ MVP นะครับซีเล็กนะครับทัฟฟี่ซีเล็กนะครับผมนะฮะก็เป็น
โอ้โห ขอแสดงความยินดีเลย
กัปตันที่ดุดันนะครับ
ครับเป็นทับบี้ซีเล็กนะครับโอ้โห
เรียกได้ว่าถ้าไม่มีม้าเนี่ยก็ยังมีกัปตันอยู่นะครับผม